สวัสดีครับ การนับขาของหลอดหลอดภาพนะครับ หลอด ของ SONY TRINITRON นะครับ การนับขานะครับ อันนี้ก็คือ อสังเกตดูจะมีครีบออกมานะครับสามครีบนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เขาก็จะเป็น ขาที่หนึ่งครับ ขานี้ที่หนึ่งก็คือขา ขาโฟกัสครับ ก็คือขานี้จะมีไฟเข้ามาประมาณ ห้าพัน โวลต์ครับ เป็นไฟโฟกัสมาจากไฟแบตครับ อ่านี่คือคอหลอดภาพนะครับ ส่วนไอ้ขีดขีดตรงนี้นะครับเขาก็มีไว้กันไฟมันกระโดดนะครับ เนื่องจากตรงนี้มีไฟ ห้าพัน โวลต์นะครับ แต่ในความจริงนะครับมันจะกระโดดได้ประมาณแค่สูงสุดสองมิลเองนะครับ สูงสุดแค่สองมิลนิดเดียวครับ ขา ขานี้คือขาที่หนึ่งครับ คือขามาจาก ไฟแบตครับเป็นขาโฟกัสเป็นไฟโฟกัสมาครับประมาณ ห้าพัน โวลต์ ส่วนครีบนี่ก็คือขานับเป็นขาที่สองครับ ขาที่สองนี่ข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็น ground นะครับ อยู่ใต้ขาที่สองนี่นะครับ ก็จะเป็น ground ครับ แต่ข้างบนนี่มันจะเป็นครีบเฉยๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือขาที่สามครับ ส่วนอันนี้ก็คือขาที่สี่ ส่วนอันนี้ก็คือขาที่ห้า ขาที่ห้าก็คือ ground ครับ ส่วนอันนี้ก็คือขาที่หกขาที่หกก็คือไฟไส้หลอดครับ หรือฮีตเตอร์ครับ ไฟไส้หลอดนะครับ หรือฮีตเตอร์ครับ ขาที่เจ็ดครับ ขาที่แปด ขาที่แปดก็คือ เค บี ครับ ก็คือปืนน้ำเงินครับ ตัวนี้จะสร้างสีน้ำเงินนะครับ เรียกว่า เค บี ครับ ส่วนขาที่เก้านะครับ ส่วนขาที่เก้านี่ก็จะเป็นขา เค จี ครับ เค จี ก็คือปืนเขียวครับ จะสร้าง สีเขียวนะครับ จะสร้างสีเขียวนะครับ ต่อไปก็คือขาสิบครับ ขาสิบก็คือ เค อาร์ ครับ เค อาร์ ก็คือ cathode red นะครับ หรือปืนแดงนั่นเองนะครับ ปืนแดงก็จะมีหน้าที่สร้างสีแดงออกที่หน้าจอนะครับ ต่อไปก็ขาสิบเอ็ดครับ ต่อไปก็เป็นครีบ ครีบนี้ ภายใต้ครีบนี้นะครับ อยู่ข้างใต้ในนี้นะครับก็จะเป็น ground ครับ ขานี้ก็นับจะนับเป็นไอครีบนี้ก็จะนับเป็นขาสิบสองนะครับ ส่วนขานี้ก็คือขาสิบสามครับ ขาสิบสามก็คือขา อาร์ ซี วี ครับ ขา อาร์ ซี วี ก็คือ จะมาทำหน้าที่ปรับสีแตกนะครับ ปรับสีแตกนะครับ ตรงนี้ อาร์ ซี วี ตรงนี้ก็จะ เมื่อเราเสียบแผงแผง อาร์ จี บี ใส่กลับเข้าไปนะครับ ขานี้มันจะมี volume นะครับ volume อยู่ที่แผง อาร์ จี บี นะครับแผงตูดจอตรงนี้นะครับ volume ก็จะมาต่ออยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการปรับนะครับ ปรับ volume นะครับ ซึ่ง volume นั้นจะมีค่าประมาณหนึ่งร้อยสิบเมกครับ ทำการปรับ volume ถ้าปรับไม่ดีนะครับปรับไม่ถูกครับก็จะจอก็จะเป็น สีแตกครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือวงจรนะครับ วงจรนะครับ ตะกี้นะครับเราจะมาเทียบขานะครับ ตะกี้ของเราอยู่ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งก็เป็น ไฟโฟกัสนะครับ ขาหนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ คอหลอดครับ จะมี เอฟ บี นะครับก็จะเขียนว่า เอฟ บี นะครับเป็นไฟของโฟกัสนะครับจะวิ่งเข้ามาที่ขาหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือคีบนะครับ ที่เขาขึ้นมาเป็นคีบนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคีบนะครับก็คือขาสองครับ ส่วนนี้ก็คือขาสามครับ ขาสามนะครับส่วนนี้ก็คือขาสี่ อันนี้ก็คือขาสี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือขาห้าขาห้าก็คือ ground นะครับ คือ ground นะครับ เอ่อขาสองเมื่อกี้นะครับที่เป็นครีบตรงนั้นนะครับก็คือมาทางนี้ครับ ไหลขึ้นมาตรงนี้นะครับก็คือ ground นั่นเองนะครับ ก็คือ ground นั่นเองนะครับ ขาสองนี่ที่เป็นครีบนะครับก็จะเป็น ground นะครับอยู่ใต้ครีบนะครับ ก็จะเป็น ground เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือขาสามอันนี้ก็คือขาสี่ อันนี้ก็คือขาห้าขาห้าก็คือ ground ครับ จากนั้นก็คือขาหก ขาหกก็คือฮีตเตอร์ครับ ไส้หลอดครับ ขาหกก็คือฮีตเตอร์ไส้หลอดครับแต่อันนี้ผมกลับด้านนะครับ เนื่องจากว่ามันถ้าไม่กลับด้านจะดูงงครับ พอเราเปรียบเทียบกับคอหลอดครับ คอหลอดนะครับเนี่ย ขานี้นี่คือขาหนึ่งโฟกัสนะครับ ขาหนึ่งโฟกัสนะครับไฟโฟกัสนะครับ นี่นะครับขาหนึ่งนะครับไฟโฟกัสนะครับ อันนี้ขาสองนะครับด้านใต้ครีบก็จะมี ground นะครับ ขาสามขาสี่ ขาห้าก็จะเป็น ground นะครับ ขาหก อันนี้ผมกลับด้านไปนะครับ เก้าก็คือหกนั่นเองครับขาหกก็คือฮีตเตอร์นะครับ ไฟไส้หลอดนะครับ ขาเจ็ดนะครับขาแปดขาแปดก็เป็นปืน เป็น เค บี นะครับ เค บี ก็คือ cathode blue นะครับ cathode blue ก็คือสีน้ำเงินครับ อันนี้จะสร้างสีน้ำเงินออกที่จอนะครับ ส่วนขานี้ก็คือขาเก้าครับขาเก้าก็คือ เค บี เอ่อ เค จี ครับ เค จี ก็คือ cathode green ครับ อ่าตัวนี้จะเอาไว้สร้างสีเขียวนะครับ ส่วนขานี้ก็คือ ขาสิบครับก็คือปืนปืนแดงครับหรือ เค อาร์ ครับ cathode red นะครับ นี่คือขาสิบครับ สร้างสีแดงออกนะครับ อ่าอันนี้ก็คือขาสิบเอ็ดครับ ในกรณีที่สามปืนนี้นะครับ สามสีนะครับ ในกรณีที่สีเขียวหายไปนะครับจอจะกลายเป็นสีม่วงครับคือมีแต่น้ำเงินนะครับขาแปดน้ำเงินนะครับขาสิบแดงนะครับ น้ำเงินกับแดงผสมกันเป็นสีม่วงครับ ถ้าสีเขียวขาดหายไปนะครับจะกลายเป็นสีม่วงครับ อันนี้ก็คือขาสิบเอ็ด นะครับ จากนั้นก็คือขาสิบสองครับสายขาสิบสองก็คือคีบนะครับขาสิบสองก็จะเป็นคีบอีกแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นคีบก็หน้าขาสิบสองครับ ขาสิบสองนี่ก็คือ ground นั่นเองครับ คือ ground นะครับ ใต้คีบจะเป็น ground นั่นเองนะครับ จากนั้นก็เป็นขาสิบสามครับ ขาสิบสามก็คือขา อาร์ ซี วี ครับ หรือเขาเรียกว่า Hall Static นะครับ ขาสิบสาม อาร์ ซี วี นะครับอ่ามันจะขึ้นไปนี่นะครับ นี่คือ วี อาร์ นะครับจะอยู่ที่แผง อาร์ จี บี นะครับหรือแผงตูดจอนะครับ อ่าจะมีอ่าเป็น วี อาร์ ปรับค่านะครับ อ่าจะมีค่าหนึ่งร้อยสิบเมกะโอห์มครับ อ่าถ้าตัวนี้เราปรับไม่ดีนะครับจะสีแตกนะครับ ถ้าสีแตกให้มาปรับที่ วี อาร์ นี่ครับอยู่ที่แผงตูดจอนะครับที่เสียบกับคอหลอดนั่นเองครับแผงเล็กๆนะครับ ขาสิบสามนะครับก็คือขา อาร์ ซี วี ครับปรับสีแตกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีคีบอีกเหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะครับไฟโฟกัสนะครับ ไฟโฟกัสวิ่งเข้ามาที่จากไฟแบตนะครับวิ่งเข้ามานะครับจากไฟแบตวิ่งเข้ามาที่ขาหนึ่งครับเป็นไฟ ห้าพัน โวลต์นะครับ หลังจากนั้นก็จะผ่าน R ตัวหนึ่งครับ R ตัวนี้จะมีค่า หนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อย เค อ่าครึ่งวัตต์เองครับ เป็นค่า หนึ่งร้อย เค ครึ่งวัตต์เองนะครับจะอยู่ใน อ่าอยู่ในซ็อกเก็ตนะครับ ที่แผงอ่า ที่แผงตูดจอหรือแผง อาร์ จี บี นะครับ แผงที่เสียบเข้ากับคอหลอดนะครับ อ่าที่แผงนั้นจะมี R อยู่ในซ็อกเก็ตนะครับ จะมีค่าอ่า หนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งร้อย เค ศูนย์จุดห้า วัตต์ครับ ติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ